สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกับเซลล์พึ่งอีกแล้วนะคะ ที่นี่อีซูซุจึงกงเฮงสาขาสระบุรีแล้วก็พบกับเซลล์น่ารักจะเล็กๆนะคะ เซลล์พึ่งนะคะ วันนี้นะคะพึ่งจะพาไปชมรถ รุ่นยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งของเรากันนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นเจ้า 4 ประตูยกสูงนะคะ ในรุ่น ตัว LDA ตัวนี้นะคะ จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดฮิตนะคะ กับ 4 ประตูยกสูงที่ลูกค้า ออกกันเยอะที่สุดนะคะ และสีที่ขายดีที่สุดของเรา แต่เจ้าสีนี้เลย ขายดีที่สุดนะตอนนี้นะคะ สีเทาไอไลน์หรือว่าสีเทาแลมโบที่ลูกค้าเรียกกันติดปากนะคะ จะใช้เงินออกรถนะคะอยู่ที่ 49,000 บาทนะคะ จะผ่อนประมาณ 11,000 กว่าบาทนะคะสำหรับสีขาวมุกจะแพงกว่าสีอื่น 7,000 บาทนะคะ สต็อกรถของเรานะคะ เยอะมโหฬารมากนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหน ที่อยากจะออกรถไม่อยากรอนานนะคะ สามารถทักเข้ามาพูดคุยกับเราสอบถามได้เลยนะคะ กลุ่มอาชีพลูกค้านะคะที่สามารถจัดสัญญาไฟแนนซ์สามารถออกรถกับเราได้นะคะ ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกร ก็ออกได้นะคะ หรือว่าจะเป็นข้าราชการ พนักงานบริษัท หรือว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของตามตลาดนัดนะคะ ก็สามารถออกได้เช่นกัน แล้วก็กลุ่มอาชีพพิเศษอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่กำลังฮิตในตอนนี้ก็คือ ค้าขายของออนไลน์นะคะ มีไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านมีแค่หน้าเพจสต็อกของตรวจสอบได้ แค่นี้ก็สามารถมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะ สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่กำลังตัดสินใจ อยากจะ มาชมรถที่โชว์รูมหรือว่ามาทดลองขับนะคะ สามารถเข้ามาติดต่อที่โชว์รูมอีซูซุจึงกงเฮงสาขาสระบุรีได้นะคะ อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะก็คือออกรถ 49,000 บาท พร้อมแต่งแม็กซิ่งให้ลูกค้าไปเลือกลายแม็กตาม ที่จัดโปรโมชั่นได้เลยนะคะ เลือกได้เลย ออกจริงจบจริงนะคะ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกับที่ปรึกษาการขายกับเซลล์พึ่งนะคะ เข้ามาคุยกันก่อนได้ เซลล์พึ่งยินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ
So catch me if I fall.